ปนสามปนต้องโดนรูดของนะครับมีอะไรมีทราบยิงไวาที่ทห้วเลยนี่นายพลสั่งอันนี้อันนี้ต้อง<ะ>ออกมันตายเร่งแล้ว้องแก้วลมไม่งั้นยิงเร็วแล้วย่างเงี้ยพีกอยากเขิน เนี้ยแต่ครัเพื่อความบันเทิงเท่านั้นการถ่ายทำในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมดเด็กๆอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำและห้ามรกเลียนแบบเด็กคนสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนลนะคะจริ <laughs> ตงตากล้องทำาไมเนี่ย <laughs> ถ้าหลายคนถามว่าผมเป็นใครใช่ไหมย <laughs> ผมคือนายพลไป ผู้บัญชาการทหารกองลาบสายสุ่มเอ้ยสายสุ่มลุกอันนี้คือสายสุ่มของผมเมื่อกี้ก้องไม่เห็นใช่ไหมบอกอเลย,ยไม่มีใครเห็นสายสุ่มของผมถ้าผมสั่งสายสุ่มยิงใช่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ปลอดภัยไหนคุณ ตายอันนี้คือสไนเปอร์มือหนึ่งของวงการนะครับชื่อว่าเก๋ไก่สไนเปอร์ไม่ใช่สไลเดอร์แล้วอ๋เอเป็นชื่อ,อแล้วคือขอบอกว่าปกติถ้สไนเปอร์เขาก็ยิงกัน2-3กิโลใช่ไหมแต่ันนี้ผมเทรนมาครับยิงได้จากกรุงเทพไปเชียงใหม่คือเป้าหมายไม่ว่าจะแบบไกละล็อหลบไว้แค่ไหนก็บอกเลยว่าแตกหึแตกสแตกสา อันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็นั่งรถทัวร์ไปเชียงใหม่นับกันมาไปเนี่ยคืออะไรวะโอเคครับคือวันนี้สตูใหม่ของเราได้ทําสนามฟรีไฟดูนี่เป็นไงสนามฟรีไฟไอซ์วอลด์เนี่ยปืนเจลไม่เจ็บอันนี้มาแกล้งเราปลอดไลค์ลูกใสอ่าลูกมันจะเอาไว้แช่นนะ้ำอ่าพอบี้ลูกมันจะแต่งี้มันจะไม่ค่อยอันตรายนะวันนี้พร้อมแกล้งทีมงานยังพร้อมนะครับยิงหัวแตกกันนะตัวแตกไปเลยโอเคครับวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะให้เพื่อนๆทีมงานเรามาเล่นแบทเทิลโรโยสู้กันนะโดยเราจะหลอกให้เพื่อนๆมาัตรรูทีละคคนเพื่อนีมาสนยยดักิงคือ ขู่ไม่ให้แบบหนีไปไหนอ,ะอ่ะพอระหว่างนั้นเสร็จใช่ไหมเราก็จะทําการตัวลองแล้วบอกว่าให้เอากระเป๋าตังค์ให้เอาของมีค่าทุกอย่างออกมาคือวันนี้เรามีมาอำนาจใช่เรามีอำนาจเดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลยครับออโดยการที่เราจะทําให้ศัตรูมาเข้าได้ทางเดียวเราต้องเดินไปทางที่เราดักยิงแลวตอนนี้จะเป็นพลนซุ่มยิง,ยงเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในพุ่มไม้นะจริงจริงนะจัดไปเอาเอาไปโอเคปะเดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลย โอเคครับตอนนี้นะแผนของเราคือเราจะแปะให้พวกนี้เดินเข้าหลังบ้านแล้วก็ล็อกประตูไว้ไว้ให้มันเปิดไม่ได้พอมันมาใช่ไหมมันก็จะเดินจากทางหน้าบ้านมาเดินมาปุ๊บเฮ้ยเห็นว่าใค้เข้าทางหลังประตูมันก็ต้องเดินวนไปทางที่จอดรถนู่นเดี๋ยวเราจะซุ่มมันอยู่ฝั่งนู้นวันนี้อยากปนไก่อะครับอยากลุดไก่ใครน่าจะชอบทรงผมนี้วันนี้เป็นตัวละครของฟรีไฟนะบอกเลยว่าฟรีไฟมีให้เลือกได้หลายตัวเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเนี่ยให้โปยเตนเริ่มซุ่มกันไปปั๊บเฮ้ยปืนเกขา อันนี้คือบอลส้มยิงระดับโหดมากคือหมอบตรงไหนเนียนหมอบตรงกำแพงเป็นกำแพงหมอบตรงหญ้าเป็นหญ้าหมอบตรงน้ำคือน้ำอะไรจะเนียนขนาดนั้นเออไม่รู้จะพูดว่าเนียนมากป่ะที่ไหนวะเนี่ยยังมองไม่เห็นเลยมอนมองทำไม่เฮ้ยระวังแป้นส่วนนี้กีบอ่ะเฮ้ยมึงโผล่ต้นไม้พังมีระแวงอันนี้ เราเห็นแค่นี้ตอนเนี้ยใอ่ไหมครับอู้ยนจริงเขาอยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะคุณได้ยินแต่เสียงผมเท่านั้นแหละและเสียงของพวกเราคือเสียงสุดท้ายที่พวกคุณจะได้ยินตายเพียงครั้งเดียวอ่าเรามีสไนเปอร์ตรงนน้นอีกคนหนึ่งอ้ดื้อหนูอันนี้เป็นเด็กเด็กฝึกงานแล้วภารกิจของเราคือเราต้องยิงรุ่นพี่ที่เขาก็ทำงานมาก่อนนะข้ามยางนะกดหมดแม็กรูดให้หมดเลยเขาเรียกว่าพวกไก่มันมาพวกพี่จะมีสัญญาณสั่งยิงนะ อันนี้นะฮะคือกำแพงที่เราจะเขียนว่าดออป your item นะคือข่าแบบนี้ใช่ไหมก็<อ>จะโดนลูกข,ของหันมาอา่านทูกแ็ก็ต้องรู้ว่าเราต้องทิ้งของมีค่ะเราจะให้พลแม่นปืนของผมนะครับที่เป็นตัวละครอของ free fire นะยิงดูว่าเก๋จะแม่นขนาดไหนเก๋สายอร์ยิงดูความแม่น มาเห็นป้ายนี้ต้องยอมทิ้งของไปตัวเปล่านะคุณจะแบบเล่นฟรีไฟเออร์แมตเทอรโรโยเก็บของรูดของแบบมาเยอะขนาดไหนแครี่มาเยอะขนาดไหนสุดท้ายคุณต้องไปตัวเปล่าแต่ว่าถ้าเขาไม่ยอมทิ้งเราจะทําการยิงโขลกนะแก้วนี้อ๋ออันนี้เป้าใช่เราจะเป็นสนายแตขคว่เป็นมีดกันนะแล้วก็ฝั่งนี้เราทำการยิงซ้ายขวานะครับถ้าคนนั้นยังไม่ยอมหยุดอีกเราก็จะสั่งทีมพ้นุ้มยิงของผมโดยการกดสั่งตายก็คือแกโดนไปไปลยกันเลยไม่ โอเคครับตอนนี้เก๋ไก่สไนเปอร์ตัวละครจากฟรีไฟล์เอขึ้นมาข้างบนแล้วเรามาดูความแม่นเราจะลองเล็งขวดธรรมดาก่อนนะเราจะไม่เล็งขวดแก้วพร้อมยังพร้อมโอ้เสียงดุจริงไหมติดตัวยิงหนึ่งสองโอ้ยเป็นไงบอกเลยกินไก่กินเจ๊กินเนี่ยอันนี้แค่ยิงขู่นะเราไม่ได้ยิงจริงนะยิงขู่ ลายแรกเรามาแล้วแล้วได้ตามาแล้วโอยยมันยืนอยู่ใกล้ยังบห้ายกยับยกรขยับเดินขวาเอออย่ามองหันไปทางกระดานเออเดินขวามปเลี้ขวาสายลอยสายลอย อตอนนี้นะครับคนสามพต้องโดนรูดของนะครับมีอะไรมีค้าทิ้งไว้ที่พื้นเลยนี่นายพลสั่งเออทิ้งไว้แล้วิึงดนเตอนนีล้วจริงจุยิงจุยเงจุดยิงจุดยิงจุดยถ้ามดยิงจิงจอดยงๆุดยองจับยจุดจยิยดิดิดง เดี๋ยวนอนตรงนั้นแหละเก่งเกงหมุนไปหมุนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้ดังนั้นฮ่ <c oughs> เาเดีหมยหลุดหมนุหมนไปหมุนไปลงนู้นหมุนไปโอเคทีนี้ถอดรองเท้าออกอ่าถอนถอดถอดให้หมเด,เดเลยถ <c oughs> อดเสื้อด้วยเอาเขาไม่ทำตามเบนบอลครับมีคหน่อย <c oughs> เอาเสื้อมาทหารเป็นหานเกนโอเคเอามือไว้หลังหัวนั่นแหละดีตอนนี้ของมีค่าทุกอย่างออกมาชุดยังโทรศัพท์กระเป๋าตังอะไรกาออวหมดแล้วใช่ไหมเกียง์กันใช่ไหมคุณจะเชื่อฟังผมไหมผมคือนายพลเข้าใจไหมเอาลุกขึ้นลุกขึ้นได้ตอนนี้นะฮะทีมงาน3โดนรูทของหมดตัวหรือเรียกว่าแบบเล่นเบสท์เทอร์โลมาดีแค่ไหนเดี๋ยวจะตัวเปล่าตอนนี้เอาทีมสไนเปอร์บอก่ยแกจะแก่ดิงดูจับเลยยิงอู้ ไอคนนี้ผมไม่อยากแก้ก่อนมันทำตัวดีเออี้ทำตัวดีนะเออไม่น่าหมือนไส้ท่าไอแบงค์ไอสูงไวเอาไงดีไหปล่อยดีไหมอ้าวปล่อยนี่คือการปล่อยล่ไป่ได้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลงไปกันเลยเดี๋ยวเราไปกัน โชวหลังโัด้ใ่ะนี่ไ<ช>ด <laser> <Leonard> ้ก <squeez aha> ินน้บอยู่นี่เลยนี่เน่เน่เน่เ่มันโดนน้แวเอาคืนแว่นทิ้งแว่นเลยต่อไปอะเราจะล่อคนอื่นมาเพิ่มให้เป็นผูเป็นตาแล้วก็เราเป็นทีมเดียวกันชาเป็นทีมเดียวกันจะล่อแบบดักเป้นศัตรูไปสู้ไปสู้เหยื่ออะไรต่อไปมาแล้วครับ นีไอพี่อิงกับโบม,มาพร้อมกันจะทำให้คู่นี้กลายเป็นคู่จิน้นใช่ไหมโดูสไนเปอร์พร้อมมาเก๋ๆสไนเปอร์คู่จิ้นระดับตำ่ำเลยมาทำอะยอย่าขยับเดินมาเดินมาเร็วๆอา้อาวอา้าวอ้าวอย่าอย่าหันหน้าหันหนา้าไปทางนูดอย่างอีกเก๋ไก๋สไนเปอร์อย,อยิงรับปฏารีบิ ไปถ่ายรูเออนั่นแหละตอนนี้นะครับทีมงานอิงและทีมงานบูมปืนได้ล้อมพวกคุณไว้หมดแล้วปีงกับบูมไปยืนใกล้ๆกันครับอ่านั่นแหละเออยืนกันอ่าเดี๋ยวเราจะให้เกล็ดไก่สไนเปอร์สั่งให้ทำอะไรเต้นไก่ย่างหนึ่งรอบอ้าวสามน้องหนึ่งไก่ย่างดูเผาไก่ย่างดูเผามันจะโดนมาเสียบฮกระเด็นมาเสียบเสียบตรงซายเตียบโดนขวา อะไรจริงจริงวะทำไมพี <Whats S 2> ่อิงเต้นเป็นนะเออที่ยิ้เต้นเป็นเลยอาแต่ยิ้มกันเนี่ยอันนี้นะบอกเลยต้องทำไม่ได้นะไม่ทำไม่ได้ยิงนะบูมหอมแก้วพี่อิงพี่หอมแก้วบูมคนละทีขอฟิลแบบไม่เขินกันนะไม่เขินได้ยิงนะเอาหอมแก้วคนละทีแล้วสามสองหนึ่งแล้วเออมาเลย ตแล้วขอแกมบมไมั้นิงเวยางเพอ่เขิอของมีข้าหมดมีอะไรอดคุณรถแล้วรศอะไรทิ้งไว้หมดวางกับพื้นทุกอย่างโอเคครบแล้ว เห็น Ice Wall ไอซ์วอลไจะบอกว่าเป็นหลบหลังไอซ์วอลได้ละเออสามเอา้ แต่ลุกลขึ้นมาดิขหลัง I wall, ไอวอลมีหะโอเคหลบไว้ละหลบหลังไอวอลแต่ไม่รู้ว่าคนพวกยีมันอยู่ข้าหลังไอวอลออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วเป็นไงบ้างสัมภาษณ์ <c oughs> สมามพลาด แบบองไรไม่คิดว่าจะมีไอวอลคนยิงข้างหลังด้วยหรอไอวอลปนยิงข้างหลังไอที่มันยิงดังเหลังนี่นะไอวอลจากเกมฟรีไฟเอาไว้ป้องกันได้แต่ถ้าโดนศัตรูอยู่ข้างหลังนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันบอกกล้องดิว่ารู้อยู่แล้วเนาะว่าจะโดนแกล้งรู้ว่าต้องขอแกมกันมันไม่มีอยู่ในบทแต่รู้ว่าเรโดนยิงเหรอรู้ว่าโดนยิงแต่ไอเต้นนู่นเต้นสามสี่รอบไอเนี่ยไม่รู้ว้าว อันนี้อันนี้ไม่ต้องหรอกหนึ่งมีประกาศจากนายพลไปเดินเข้ามาตรงกลางยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมันไม่ฝังแล้วเออยกหันหน้าไปทางโน้นแล้วอ่านออกเสียงับดอมดัวอิบอิ่มอิบอมอะไรของมึง อานไว้ไอเทมไอเทมเอายังหันไม่บอกให้หันหน้าไปทางนู้นเอามันไม่ฟังครับเทนบอลยุดยุไปดับไปับเฮ้ยถ้าเท่าไงไปถ้าเท่าไงไป ตอนนี้นะทีมงานซงกับแบงค์โดนปืนทุกติดกระบอกจ่อยนะครับผมอันนี้ไม่ตลกนะเพราะว่าบูมก็โดนมาแล้วถามบูมเป็นไงบ้างฟังไปเ้อย <c oughs> อนาดากูยังโดนเลย <c oughs> เดี๋ยวคนนั่นปืนของผมจะสั่งให้พวกคุณทำมันสักอย่างนะอย่าคิดที่จะวิ่งอย่าคิดที่จะหนีแบงค์ซงถอดเสื้นะ <c oughs> อไปเอาเอายา้ำจะถอดไหมไม่ถอดเลยจะถอะเดี๋ยวยิงครูนะ คนดูอะอยากเห็นฉากเลิฟซีนก็เลยอยากจะให้แบงค์จุ๊บที่หน่าของซูมไปหนึ่งทีแบงค์เร็วแล้วแบงค์เร็วจับได้แบงค์จับได้จับด้วยปากแบงค์อุ้ยอุ้ยเอายิงนะยิงนะนี่เยืดไก่ลิงดูก่อนไม่เชื่อใช่ไหม แบงค์หน้าแดงแบงค์หน้าแดงแบงค์หน้าแดงเกงเอาสองคนนั้นหยิบแว่นมาใส่แล้วเพื่อความปลอดภัยอ่าอสุดท้ายนะอยากเห็นทีมงานรักกันกอดกันไม่ปล่อยมือ กอดกันแล้วใช่ไหมโอเครักกันไม่มีอะไรแล้วแหละแค่นี้แหละ Why are you running? Surprise motherfucker <laughs> Surprise motherfucker, <laughs> Surprise, motherfucker. <laughs> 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 Surprise, motherfucker. ทำไมทำดีเส oh. ือเดี๋ยวเราต้องถ่ายกันต่อยังเพื่อนเดี๋ยวเราต้องถ่ายกันต่อมีอะไรจะสารภาพพ่อแม่ไหมขอโทษขอโทษก่อนขอโทษตาผมก่อนเราไม่จองเวรเราไม่จองเวรปล่อยปล่อยเราไม่จองเวรปล่อยปล่อยจริงมั้ยนะจริงมาดูโลกวะมาตอนนี้นะคะเราวัดใจทีมงานแล้วก็แบบเรารักกันดีไหมเดี๋ยวเราไปนานต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือไอซ์วอล หลังก็ะแพงกระแพงด <ไป S 1> ีมาก<ส> ืนนี้เราจะท,ทํ<ท>า <ำ S 2> อะไรว่าไปวันนี้ที่เราชวนเพื่อนมาสตูเราไม่ได้มาแกล้งเราชวนเพื่อนมาลงแมตชท์เราโยสนามจริงๆของฟรีไฟเออร์นะเงิน่ะตบมือหน่อยแล้ว,วแข่งกันฝั่งละห้าห้าแข่งกัน3เกมกดคือถ้าโดนยิงนัดน,นึงอ่ะเราต้องดาวดาวก็คือเลื่อนลดก็คือต้องผ่านเพื่อนต้องมาชุบได้แต่เพื่อนต้องจับที่ตัวเราแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วค่อยลุกขึ้นมาแล้วปืนตอนนี้ปืนในสนามถูกซ่อนไว้หมดแล้วครับถ้าทีมไหนแพ้จะโดนํำโทษโดยการขึ้นสลิงสลิงฟรีไฟเออร์ ในขั e ้นสองลงมาก็อยากเล่นนะคือสลิงนี่เป็นซิกเนเจอร์ในเกมเลยคือเหมือนเกมเลยสไลด์ลงมาแล้วก็ข้างล่างฮะจะเป็นฝั่งที่ยิงขึ้นแต่คนที่แพ้แพ้แล้วโดนนำโทษประมาณนี้อุ้ยไม่เอาแล้วไม่ขึ้นแล้วโอเคเดี๋ยวเราแบ่งฝั่งกันเลยครับผมไปไป r one 3 Đồn, đồn, đồn Đào, đào, đào Đào, đào 1 2 3 4 5 đi, cháu đi, cháu đi အအအဖူက့ကေကေေကညူမ်က်မ္တေရစ်လိုဨတ်ရမ္ကူ္ေရေဲ့တွေ့င်လု့ကဂ်ရခူ္ေင်လု့တောတောင်တ� ตาแรกมองไม่ i. เห็นเลยควันคว่ำเั้แบบเอาคืนหน่อยตาหน้ามาเจอกันอีกกล้องแตกเฮยอาทนเเอ้มันเอาปืนไปอาไปไปือแตกมือแตกโอ้ยอกแตกเฮ้ยมึงชุบกูเอ้แบตชุบกูตบมือตบมือชบตบ สามสี่หทุกคนทุกคนเก้าปสมมกชุบเอ้สมมกชุบสมมกชุบโอ้ยุณไม่มีปืนเลยโอ้ยเ้ยยูดาหนุกดูไปชุบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนใช้เราต้องวางแผนก่อนเดี๋ยวมึงจริงดักอ่าแล้วมึงจำเร็วเดี๋ยวกูให้เาปืนยัื่งนะเะปีมหัวนะุกาย่ะกตายา เดา่ไปไปเอาปืไปเดี๋ยวผมจะสมกไปเอาปืนอกนะเอาปืนอยเาเออโอ้โวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปิงเสรปืนเปล่าเดี๋ยวผมจะปิดเกมแล

ตามือกี้นะครับเสมอกันึ่หนึ่งมาตัดสินด้วยตาสุดท้ายได้อ๋อได้เฮ้ยเฮ้ยเฮเฮ้ยไอ้เชนกูด้วยเฮ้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 ยเเฮ้ยยเฮ้ยเ้ยเฮ้ ai không đó Ê, nhìn cô cô ui đau đau ui đau đau Giúp tôi. ê ê chụp tôi. ê ôi đau chơi phục đuôi

นะคะทีมไปก็เป็นทีมที่แพ้นะทีมเกะ๋ใช่ไหมเอ้าโดนออ๋นี่อันนี้ไปเลยและคนที่แพ้คนที่โดนทำโทษนะคะก็ต้องขึ้นสลิงขึ้นไปทั้งทีมเลยอ่ะทั้งทีมโอ้ยไอ้ไปมึงไม่น่าตะโกนเลยดาวสองตายลุดเลยไอ้สาววิ่งมาช่วยกูแม่งตายเองเฉยก็ตายแล้วกินขาเฮ้ยกูโดนป่าววะกูโดนป่ะกูตายดีกว่าทำทิ้งขาออกมาใช่ไหมยิงอ่อน ป้าแล้วเราไปโดนน้ำท่วมกันเลยดีกว่าครับเหมือนอยากโดนไปค่ะฟีไฟเออร์อย่าลืมนะคะเป็นเกมเล่นง่ายจบเร็วใครๆก็เล่นได้นะคะเป็นเกมเอาตัวรอดบนมือถือนะฮะเกมดีไม่เลกมีทีมงานไทยดูแลโดยเฉพาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานสไลเดอร์ดูแลโดยเฉพาะลงมาเลยเเฮฮ้ย ยูถึงกับเปี้ยเลยครับได้ยูโชว์ดิยูโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูแต่ยัดเดี่ยเลยอะกูไปทำอะไรพวกมึงไม่ไม่แล้วเหมือนแบบว่าเรายิงยัดแล้วนู่นแรงเข้าไมันจะเจ็บมากอ่ะเซียงเซียง Come on kill me I'm here เราเข้าเซฟบันไม่ได้หน้าเดิมกระชื้นแต่หน้าตลาดว้าวไม่มีเลยข้างหลังอะเลือดโอ้โหตัวบางมากสามไปเลยอย่าผ่านกูหน่าเลยกลัวกลัวไปเลย เยอตัวเอกสองตัวโอ้ยมวยคู่เอกลงมาเลยตอนนี้ผมจะบอกพี่เขาว่าพอเซฟแบงคูบเดี๋ยวปล่อยแบงค่อยก่อนให้ประธานยิงเข้าไปจับเชือกมึงคิดจะพลาดนะไปอิงสามยูอ่ะไม่ทำอะไรพวกมันเลยเราเลยบบ แม่งไม่ลอยอย่างเยอะเลยพี่แล้วคิดดูดิพวกเราอ่ะใครก่อนเนี่ยบึ๊งแงไปก่อนเหรอปึ๊งไปก่อนไปเลยกูกูไอแบงค์ใส่เราแล้วไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอเหมือนคิงคองเลยเหมือนจะไข้น้ำด้วยอ๋อยืดสายลายมันใส่ยูดสายลายยืดสายลายเร็วด้วยสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ ไม่ยิงโคตรดีไม่นุดันแล้วไม่นดูแล้วอ้าวเสีย่างเเสียมากเอ่ะเฮ้ยเอาวะเดี๋ยวไม่ได้ถอดผ่อนหรอเปล่าอ่ะอ่ะอย่างเมื่อกี้เฮ้ยทำไมมันห้าลวะดูคนจริงครับผมแค่แค่หมดกัดหรอะ โอ้โหหัวนมหัวนมโอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะเกม Free Fire เกมบนมือถือเล่นง่ายจบเร็วแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรมีทีมงานเป็นคนไทยรับผิดชอด้วยได้ทุกไถูกใช่ไม่แหลกแน่นอนไม่แหลกแน่นอนเอาคนไทยดูแล Free Fire เล่นง่ายจบเร็วไปดูตัวอย่างกันเลย